ตั้งแต่ตัวที่แม่งถึกๆอ่ะ
พอติดได้สามสี่วันนะ
อืม
ตัวที่มันเจ้าถิ่นจริงๆนะมันจะไม่ยอมไปไหน
ดื้อ
ดื้อ มันอยู่ตรงไหนปลอดภัยมันก็อยู่ตรงนั้นนะมันไม่ค่อยไปไหนละ
ไหน
ช่องนี้สวย อุ้ยอุ้ย โอ้ย คาบเหยื่อไปแล้วนะน่ะ
เอาเอากินข้าวดิกินข้าวกินข้าว
กินข้าวกินข้าวกินข้าว คาบเหยื่อวิ่งไปแล้วโอ้โหเฮียสี่เลย
อะไรวะ เฮียพี่ไม่
ประมาณ
ใหญ่นะ
ประมาณสี่ประมาณสี่
บอกแล้วไหม
ไอ้เฮียมันคาบเหยื่อไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ที่ดาวโดนนี่ที่ตรงโหนดน้ำ จับไปไม่ลึก
ตีไม่เข้าด้วยนะน่ะ
ถ้าช่อนไม่น่ามีหรอก
อืมอืมอืม
บอกแล้ว
อืม
โอ้โหสวย
อืม
บอกแล้ว
อืม
โอ้โหสวยงาม
วัดเข้าเรือเลย
บอกแล้วว่าช่อนน่ามี
<laughs> แมงซ้อนวัดเข้าเรือไปเลย
ไหนเมื่อกี้ก็แทนจะเอาไอ้นั่นไปด้วยเนาะกระสงงั้น
อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ
สบายแล้วเนี่ยอืม
เดี๋ยวว่าให้ตนะต้มยำ
ถ่ายรูปให้
นะ
หน้ามันช่อนหน้ามี
อืม ดูดไปด้วยนะกัดที่แรกไม่โดนตามมากัดอีกอะ
ขนาดพี่พี่ยังอดใจไม่ไหว
<laughs> แต่มันสวยจริงๆเฮียบางซุ้มแม่งหน้าไม้เดียวตูมยี่พาย
ไม่เคยมานานมากแล้วด้วย ที่ลากรีผ่านเข้าไปแล้วตูมเนี่ย
มันก็คงไม่มาถึงนี่หรอกวะ
ไม้เดียวตูมเนี่ย ไม่ค่อยเจอนานแล้วเนี่ย
มันต้องมีดูดิ
อืม
สวยเลยเนี่ย
นี่ไงโอ้ยยังใหญ่
นั่นไง อยู่แล้ว
ไป
อยู่แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้วโอ้
ยังใหญ่ยังใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อยู่แล้ว
อือหือ ไอ้กลัวไม่อยู
มีสาม่ มีสามกว่าตัวนี้
กลัวไม่อยู่
โอ้ยดูเรือดูเรือด้วยฟัง
ดาวพายมาหน่อยดาวพายมา
มีสามกว่า
สวิงอะสวิง
เฮ้ยสวิงสวิงสวิง
เอาพายมาพายมา พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยช้อน
สวิงมาเดี๋ยวซ้อนเอง
อืม
เอา พายเองมา
เออต้องพายหน่อย
เออ
ช่วยคัด
โอ้
อุ้ย
ยเหี้ย เกือบ
อุ้ย
บอกมันต้องมี
งุยสี่ได้
สี่ได้ว่ะ
ฮะ
สี่ได้
โอ้ย
เอ้า
โอ้
สี่หลักสี่
ในที่สุดแล้วก็มาถึง
<laughs> หลักสี่หลักสี่ตัวนี้หลักสี่อ่ะ
เย้
โอ้ยบ้า
รอด
อะไร
<laughs>
ไอ้จัด
ไอ้ไอ้ทอมตีไปก็ไม่กัดเลยเหรอ
เออ
ชอบเรือดังเหรอ
ในที่สุด
ไอ้เหี้ยดัง
เออมันชอบเรือเรือดัง มันชอบตีน้ำจับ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 ในที่สุดก็มาถึงครับ
เอาดิเอาออกไปดิ
<laughs> จะโดนของจินดา มันสวยขนาดนี้มันจะไม่นะ
ยังมีอดใจไม่ไหวอ่ะ
เออซูมมันสวยขนาดนี้เฮีย ตอนแรกกลับประมาณสามมันเนี่ย
มาลูกมา
มันกัดในซุ้มมือข้างนอกวะ
พุ่งงอกเลย มันพุ่งมาจากกาบมะพร้าวอ่ะ
อืม
เมื่อกี้
ตอนแรกดิ้นในดิ้นในน้ำเหมือนไซสาม
เรียกเราให้
ออกมา
ผมคิดว่า
พอตอนก็โดดขึ้นมาอุ้ยไอ้เฮียสี่เว้ย
ผมคิดว่าไอ้ป๊อกในตอนแรก
<laughs> กะไซโลเว้ย
เออ ไม่ได้อัดไม่อะไรเลย
<laughs> อ่ะมาถ่ายรูป
อยู่หลังก็รอดได้นะ
เฮ้ย
นี่ไง
เอ้ย
อุ้ยโดนอุ้ย
ตายเหรอ
อาจารย์ มาถึงแหล่งแล้วเว้ย
เอาแล้วเอาแล้วไอ้ป๊อกก็นับแล้
อืมมาถึงแหล่งมาถึงแหล่งเผาเกลือเผาเกลือตัวนี้ไม่ปล่อยนะ
วเฮ้ย
เอาเหยื่อกระเด็นไปแล้ว
ขึ้นมาตรงกูเต็มเลยไอ้เหี้ยเปียกกูเต็มเลยไอ้เหี้ยปลาก็ขึ้นมาตรงกูเหมือนกันอะ
ไอ้ดาว ไอ้ดาวเปียก
พาพาพี่ดาวมาเชือด
ไอ้ดาวบอกเปียก
ฮัลโหล
รอดแล้ว
เลยเงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ
อ่าถ่ายรูปใครก่อน
อะไรนะ
ฮะ
จับที่ไหนอ่ะ
มามามา
ไม่เห็นโทรมาบอกเลย
<laughs>
ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่รู้พี่ดาวออกมาของจินดา
เย้
ไม่รู้ อะ
เหยื่อไอเหยื่อขาดแล้ว
นาทอม นาทอมรอดแล้วครับกระสงกระสงกระสงนี่ พอเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อเป็นไงหล่อเลยอ่ะ
ไอ้นอนน้อย
นอนน้อย <laughs> นอนน้อย
นอนน้อยแต่นอนนะ
อืม
<laughs>
เด็กน้อย
กระสงกระสง ครับดีๆ
จริงๆเดี๋ยวบาดเจ็บมากนะ
ปล่อยนะครับ
ไป
ตัวน้อยตัวน้อยปล่อยไปก่อน
ปากขึ้นเงี้ย
เออ เห็นมีไฟไฟอยู่ จะให้ตีมาตรงนี้แหละ
ไม่บอกไหนเรา
ลืมบอกลืมบอกว่าทางขวา <laughs> ลืมบอกว่าทางขวา
นี่ตรงนี้ต้องมีแน่เขื่อน
<laughs> ไม่ทันละ
เหมือนถึงที่เรามาไม่ใช่
ยัง ยังไม่ถึง
เบาหน่อยเบาหน่อย
เบาเบา
นี่ไง
โอ้โห
อุ้ย
โอ
เอ้ยเอ้ยเอาอีกอะเอาอีกอะโอ้
้ อะไรวะอะไรวะ
ยดุจัด
ดุนะ
ดุจัด เฮ้ย เหยื่อย่อนย่อนตามกัดมาซ้ำใช่
ดุนัก
ไอ้บุ้ยถ่ายรูปไปดิ ขึ้นตรงกูอีกแล้ว
<laughs>
กูปวดปลาอ้าวไอ้เหี้ยอ้าวอ้าว
ปลดปลาปลดปลา
เออปลาปวดปลา
นี่นะทอมได้แล้วแต้มที่สามแล้วเนี่ย
สาม
เอาไปไปดิดูระวังเลย กดถ่ายเปล่า
เดี๋ยวค่อยทาย
เอาเรื่องมึง
เดี๋ยวก็ถ่ายเดี๋ยวก็ถ่ายชั่วโมงเร่งด่วนชั่วโมงเร่งด่วน เลยไม่มีเหลี่ยมตีกับเขาเลยวะ
เข้าตาเลยว่ะ
เข้าตาเหรอ
เข้าตาเลยฮะ ต้องปล่อยเอาอะ เอาไปเลย
เก็บหมดอะ
โคตรดุอ่ะ
จริงๆแต่เนี้ยน่ามีมากเลย
เออ เดี๋ยวขากลับปะวะมันเร็วหน่อย
เร็วไปหน่อย
เรือเรือมันกำลังไหล มาเร็วไปหน่อย เรือกำลังไหลพอดี ตอนเรามาก็เจอกันที่เนี้ย ตรงเนี้ย
ว้าว
<laughs>
ได้
ได้ปะ
ได้ตัวไม่ใหญ่อ่ะ
เหรอ
นั่งขึ้นไปทางนู้นเจอตัวใหญ่อ่ะ
มีมีไซส์สี่โลตัวหนึ่ง
อ๋อแล้วปุ้ยได้หรือใครอ่ะ
<laughs> ฟ้าฟ้าได้
ท้ายเรือเขาได้
ได้ไซส์นี้เอง มีคลิปป่ะมีคลิปป่ะ
<laughs> มีมีมีอ๋อ
เฮ้ยมีไซส์นี้อีกสองตัว
ได้ไซส์นี้เองที่เหลือเป็นปลาช่อนใหญ่
อ๋อ
ไปแค่วัดกินนี่เองไปน้ำแรงไปไม่ได้ ไปไหว รอรอให้น้าตัดให้หน่อย
<laughs> แหวกแหวก <laughs> แบตแบตยังไม่หมดใช่ไหม
จะลากกลับว่าจะลากกลับกลับว่าถามจะลากกลับกลับว่า จะลากกลับมันเปล่าเอาลากมันกลับว่าเรือเบา
เรือเบาไปง่าย
เผื่อเราโตมา
ฮ่า
สีแรงสู้ได้ไม่ได้สิ
เชือก
เลี้ยไหนมาครับ
วัดอะไร
เข้าไปในกระโจมเลยปะถึงปะ
ไป
อ่าไป
คล้องเครื่องขันน่ะ
อ๋อ
ไม่ถึงก็โจมหรอก
ผมเข้าไปได้ตรงวัดจีนเองนะไม่ไหวน้ำแรงกลัวกลับไม่ได้
ฮ่า
โอ้ไกลไม่ไหว
ไปอีกหน่อยออกไอ้นี่แล้วอะไอ้ของตะปัง
อ๋อ
ได้ป่ะน่ะ มา
ได้ไหม
ได้ได้ไม่ได้ต้องไม่ได้ไม่ได้ต้องได้
โอเคโอเค ไม่ได้ก็ได้นะ
ไม่ได้ต้องได้แล้ว
อ่ะไป
ขัดตูดอย่างเดียวไอ้ตัวเรือไม้มันเบา
<laughs>
ครับตูดไว้นะก้าว
ระวังมอเตอร์ไกด์หลุดนะมอเตอร์ไกด์ขึ้นด้วยนะ
ถอดถอดยังอ่ะถอดยัง
ต่อแล้ว
อ๋อถอดแล้วถอดแล้ว
โอเค
เนี่ยทีมงานเรือพ่วง
ทีมงานเรือพ่วง
เฮ้ยเรือไม้เบาเบาเนี่ยเบามันเบาเรือไม้อะ
<laughs> เออเบา
มาช่วย ไปดันไปมา เฮ้ยเรื่องเบาแล้ว
เหมือนเพิ่มอีกหน่อยเดียวเองเนี่ยนะ
ไอ้เราไอ้เราเราดันเรือเหล็กสามลำยังไง
เออ
เออเรื่องอะไรสามเรา
เหี้ยเลย
เบากว่าเหล็กเยอะเลย
ไปเออ
เอาจะแซงเราแล้วนะ
ล่อง เรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริง